คำถามใหญ่ที่ตอนนี้นักลงทุนทั่วโลกกำลังสงสัยกันก็คือ เรากำลังอยู่ในภาวะฟองสบู่ เอ ไอ ที่อาจจะซ้ำรอยวิกฤต .com หรือเปล่า ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกการใช้จ่ายระดับที่เรียกว่ามหาศาลของ OpenAI เพื่อหาคำตอบของเรื่องนี้กันครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขนี้กันเลย หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ ใช่ครับ อ่านไม่ผิด นี่คือตัวเลขที่เป็นหัวใจสำคัญของแผนการลงทุนที่แซม ออสแมน ซี อี โอ ของ OpenAI กำลังผลักดันอย่างหนัก เพื่อสร้างศูนย์ข้อมูล เอ ไอ แห่งใหม่ขึ้นมาเลยครับ ถ้าจะให้พูดแบบสั้นๆเลยก็คือ มันบ้าไปแล้วครับ แล้วตัวเลขนี้มันมหาศาลขนาดไหนน่ะหรอครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันมีมูลค่าเท่ากับประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี หรือก็คือเศรษฐกิจทั้งหมดของสหรัฐอเมริกาในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยทีเดียว โอ้โห นี่แหละครับ คือความทะเยอทะยานที่มีมูลค่าถึงล้านล้านดอลลาร์ และที่สำคัญมันไม่ใช่แค่ไอเดียที่พูดกันลอยๆนะครับ แต่มันคือแผนที่มีภาระค่าใช้จ่ายผูกมัดเอาไว้แล้วจริง ๆ ด้วยเป้าหมายเดียวเลย คือการขยายขนาดของ ChatGPT ให้มันยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับ Google Search ให้ได้ แล้วตัวเลขมหาศาลนี้มันมาจากไหนกัน ลองมาดูรายละเอียดกันครับ ส่วนแรกเลยก็คือประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายในการสร้างศูนย์ข้อมูล เอ ไอ แห่งใหม่ และอีกส่วนก็คือ สามแสนล้านดอลลาร์สำหรับการซื้อบริการคลาวด์จากบริษัท Oracle พอมารวมกันแล้วก็ได้ประมาณ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์พอดีเป๊ะเลยครับ เอาละครับ พอเห็นตัวเลขแล้วก็นำมาสู่ความท้าทายที่ต้องบอกว่าไม่เคยมีมาก่อนเลย นั่นก็คือการตามหาเงินที่ยังขาดอยู่อีกตั้ง แปดแสนล้านดอลลาร์คำถามก็คือสตาร์ทอัพต่อให้จะประสบความสำเร็จแค่ไหนก็ตาม จะไปหาเงินมหาศาลขนาดนี้มาจากไหนกันล่ะครับ คือแน่นอนว่า OpenAI เขาก็มีผู้สนับสนุนรายใหญ่ ๆ อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nvidia Oracle หรือว่า SoftBank แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเหลือช่องว่างทางการเงินที่ใหญ่มาก อย่างน้อยๆก็ แปดแสนล้านดอลลาร์ที่ยังต้องหามาเติมให้เต็มให้ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายแบบสุด ๆ เลยครับ โอเค แล้วเงิน แปดแสนล้านดอลลาร์ที่ว่าเนี่ย มันจะมาจากไหนได้บ้าง ลองมาไล่ดูความเป็นไปได้กันทีละทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากกำไรของบริษัทเอง จากตลาดหุ้น หรือว่าจากการไปกู้ยืมมา เริ่มกันที่ทางแรก เอามาจากกำไรของบริษัทเอง เป็นไปได้ไหม อืม เงินทุน แปดแสนล้านดอลลาร์ที่ต้องการเนี่ยนะครับ มันเทียบเท่ากับกระแสเงินสดอิสระที่บริษัทอย่าง Apple ทำได้ทั้งหมด เป็นเวลา สิบ ปีเต็ม แค่นี้ก็คงพอจะเห็นภาพแล้วนะครับว่า มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย งั้นถ้าไปทางตลาดหุ้นล่ะ ไปทำการระดมทุน ตัวเลขแปดแสนล้านดอลลาร์ที่ OpenAI ต้องการเนี่ยนะครับ มันมหาศาลมากกว่าเงินทั้งหมดที่ระดมทุนได้จากการ ไอ พี โอ ของบริษัทเทคโนโลยีในช่วงฟองสบู่ .com รวมกันซะอีกนะ ไม่พอครับ มันยังมากกว่าเงิน ไอ พี โอ ของบริษัทเทคในสหรัฐทั้งหมดนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ รวมกันด้วยซ้ำ ทางสุดท้ายก็คือตลาดตราสารหนี้ หรือการกู้ยืม ซึ่งก็ดูจะเป็นไปได้ยากมากๆเหมือนกันครับ ลองเปรียบเทียบกับ Verizon ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีหนี้สินเยอะที่สุดในโลกดูนะครับ เขามีหนี้สินอยู่ หกหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ แต่ว่าเขามีสินทรัพย์ที่จับต้องได้มหาศาลไว้เป็นหลักประกัน แต่ OpenAI เนี่ยต้องการเงินกู้ที่เยอะกว่านั้นมาก แล้วก็ยังไม่มีสินทรัพย์ที่เทียบเคียงกันได้มาค้ำประกันเลย แต่ว่าเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะนอกจากปัญหาเรื่องเงินแล้วเนี่ย มันยังมีอีกปัญหาหนึ่งที่อาจจะหายากยิ่งกว่าเงินซะอีก นั่นก็คือเรื่องของพลังงานครับ สิบหก กิกะวัตต์ นี่คือปริมาณพลังงานไฟฟ้าที่ต้องใช้เพื่อเดินเครื่องศูนย์ข้อมูลทั้งหมดที่ OpenAI ตั้งเป้าว่าจะสร้างขึ้น ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่ใหญ่มากๆเลยครับ แล้ว สิบหก กิกะวัตต์นี่มันเยอะแค่ไหน ลองนึกภาพตามนะครับ มันคือพลังงานที่ผลิตได้จากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ใหม่เอี่ยม ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่มากถึง สิบห้า โรงเลยทีเดียว แล้วการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันยากแค่ไหน มาดูตัวอย่างจริงในสหรัฐอย่างโครงการวอ l โตกันครับ ตอนวางแผนเนี่ยเขาคาดว่าจะใช้เวลา แปด ปีด้วยงบ หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ แต่ในความเป็นจริงคือใช้เวลาไปถึง สิบห้า ปี และค่าใช้จ่ายก็บานปลายไปกว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์ นี่แค่โรงเดียวนะครับ แล้วลองคิดดูว่าการจะสร้างถึง สิบห้า โรงเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงไม่ใช่แค่ปัญหาของ OpenAI คนเดียว ทำไมมันถึงกลายเป็นความเสี่ยงที่อาจจะลุกลามไปทั้งตลาดได้ เรามาทำความเข้าใจความเสี่ยงแบบโดมิโนจากการเดิมพันครั้งนี้กันครับ หัวใจของเรื่องนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าความเสี่ยงของคู่สัญญา หรือ counterparty risk ครับ พูดง่ายๆก็คือ ความเสี่ยงที่ว่าถ้าเราไปทำสัญญากับใคร แล้วอีกฝ่ายเบี้ยวสัญญาไม่ทำตามที่ตกลงกันไว้ เราก็จะเจ๊งไปด้วยนั่นเองครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ สเต็ปแรกเลย OpenAI ไปประกาศดีลยักษ์ใหญ่กับ Oracle มูลค่า สามแสนล้านดอลลาร์ พอข่าวออกไปปุ๊บ สเต็ปที่ สอง หุ้น Oracle พุ่งกระฉูดเลยครับ มูลค่าตลาดเพิ่มขึ้นมหาศาลในวันเดียว แต่คำถามสำคัญคือสเต็ปที่ สาม แล้วถ้าเกิด OpenAI ไม่มีเงินจ่ายขึ้นมาล่ะ อะไรจะเกิดขึ้น ก็จะมาถึงสเต็ปสุดท้ายครับ หุ้นของ Oracle อาจจะดิ่งเหว แล้วก็ลากเอาความเชื่อมั่นของตลาดทั้งหมด พังลงมาด้วยกัน และนี่ก็คือบทสรุปที่สำคัญมากจากบทวิเคราะห์ต้นทางครับ เขาบอกว่า ไม่เคยมีมาก่อนเลยที่บริษัทเอกชนแค่บริษัทเดียว จะกลายเป็นหัวใจสำคัญต่อความสำเร็จของตลาดหุ้นได้ขนาดนี้ เอาละครับพอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว เราจะสรุปเรื่องนี้ยังไงดี ตกลงมันคือฟองสบู่ หรือเป็นการเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์กันแน่ ตอนนี้เรากลับมาสู่คำถามตั้งต้น แต่ด้วยมุมมองที่ลึกซึ้งกว่าเดิมแล้วครับ มันมีความแตกต่างที่สำคัญมากนะครับ คือตอนฟองสบู่ .com เนี่ย มันเกิดจากบริษัทมหาชนหลาย ๆ บริษัทเลยที่เข้าไปแข่งกันระดมทุนในตลาด แต่ เอ ไอ บูมรอบนี้มันกลับกระจุกตัวอยู่กับภาระค่าใช้จ่ายของบริษัทเอกชน แค่บริษัทเดียวเท่านั้น ดังนั้นเรื่องราวที่แท้จริงในตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่ามันเป็นฟองสบู่หรือไม่ แต่อยู่ที่ปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ที่สตาร์ทอัพเพียงแห่งเดียวกลายมาเป็นศูนย์กลางที่ชี้เป็นชี้ตายกับตลาดได้ทั้งระบบเลยครับ แล้วสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่นี้ มันคืออนาคตที่ยังไงก็ต้องเกิด หรือว่ามันคือการเดิมพันครั้งที่เสี่ยงที่สุดในประวัติศาสตร์กันแน่ นี่แหละครับ คือคำถามที่การเดิมพันมูลค่าล้านล้านดอลลาร์ของ OpenAI ทิ้งไว้ให้เราทุกคนต้องขบคิดกันต่อไปครับ มีคำพูดหนึ่งของ Sam Altman ซี อี โอ ของ OpenAI ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่าถ้าจะให้บริการ เอ ไอ ในระดับที่ทุกคนต้องการได้เนี่ยนะ ศูนย์ข้อมูลของบริษัทจะต้องมีชิป เอ ไอ หนึ่ง ตัวต่อผู้ใช้ หนึ่ง คน ลองนึกภาพตามสิครับ นี่ไม่ใช่แค่การคาดการณ์แต่มันคือการประกาศเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มาก ๆ ที่บอกเราว่า โลกกำลังต้องการพลังประมวลผลสำหรับ เอ ไอ มากมายมหาศาลขนาดไหน แล้วเพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมายระดับนั้นได้เนี่ย OpenAI เขาก็มีกลยุทธ์ที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมาก ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในชื่อที่ว่าแผนช็อกโกแลตและเนยถั่วครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดเลย ช็อกโกแลตกับเนยถั่วเนี่ยนะสองอย่างนี้มันมาเป็นกุญแจสำคัญในแผนการสร้างอนาคตของ เอ ไอ ได้ยังไงกัน นี่คือแผนที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากปัญหาใหญ่ก่อนเลย คือความต้องการพลังประมวลผลของ เอ ไอ ที่มันแบบไม่สิ้นสุด จากนั้นจะไปดูกันว่าไอ้แผนช็อกโกแลตกับเนยถั่วเนี่ยมันคืออะไร แล้วค่อยเจาะลึกไปที่บทบาทของ สอง ผู้เล่นยักษ์ใหญ่อย่าง NVIDIA และ Broadcom ก่อนจะไปดูภาพที่ใหญ่ขึ้นมาก ๆ ของการสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ และปิดท้ายด้วยการแข่งขันที่ดุเดือดในอุตสาหกรรมนี้ครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรก ความท้าทายหลักที่ OpenAI หรือจริง ๆ ก็คือทุกบริษัทในวงการ เอ ไอ กำลังเจอกันอยู่ตอนนี้ก็คือ จะไปหาพลังประมวลผลจากที่ไหนมาให้มันพอสำหรับคนหลายพันล้านคนทั่วโลกที่กำลังจะใช้งาน เอ ไอ กัน และเพื่อที่จะรองรับผู้ใช้เป็นพันล้านคนเนี่ยนะฮะ ผู้เชี่ยวชาญเขาประเมินกันว่า โลกเราอาจจะต้องการชิปสำหรับ เอ ไอ โดยเฉพาะ ในจำนวนที่แทบจะเทียบเท่ากับไมโครชิปธรรมดาทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกปัจจุบันรวมกันเลยครับ ตัวเลขระดับพันล้านชิ้นเลยทีเดียว เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกแผนการที่ว่านี้กัน กลยุทธ์ช็อกโกแลตและเนยถั่วเนี่ยถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ OpenAI เขามองว่าการพัฒนา เอ ไอ มันมี สอง ขั้นตอนที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วก็ต้องใช้เครื่องมือคนละชนิดกันในการแก้ปัญหา เหมือนกับการทำขนมที่ต้องมีส่วนผสมหลัก สอง อย่างที่ขาดกันไม่ได้นั่นแหละครับ ส่วนแรกเลยนะครับคือการฝึกฝน หรือที่เราเรียกว่า training ขั้นตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับการส่ง เอ ไอ เข้าโรงเรียนเลยครับ คือต้องป้อนข้อมูลจำนวนมหาศาลเข้าไป ให้มันเรียนรู้ให้มันฉลาดขึ้น ซึ่งกระบวนการนี้โห ต้องการพลังประมวลผลที่สูงมากๆ และที่สำคัญคือต้องยืดหยุ่นมากๆด้วย ส่วนที่ สอง คือการอนุมานหรือ inference ครับ อันนี้คือตอนที่เราเรียกใช้งาน AI จริง ๆ แล้ว คือตอนที่เราถามคำถามหรือสั่งให้มันทำอะไรสักอย่าง ซึ่งเป้าหมายของขั้นตอนนี้มันเปลี่ยนไปเลยนะ จากการเรียนรู้มาเป็นการตอบสนองที่ต้องเร็วที่สุดและประหยัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ในสเกลที่ใหญ่มาก ๆ เอาละครับ เรามาดูส่วนผสมแรกกัน ช็อกโกแลตในแผนการนี้ก็คือ NVIDIA นั่นเองครับ นี่คือส่วนผสมหลักที่ขาดไม่ได้เลย เป็นเหมือนดาร์กช็อกโกแลตคุณภาพดีที่ใครๆ ก็ต้องใช้เป็นมาตรฐานของวงการ ในการสร้างสรรค์ AI โมเดลใหม่ๆ ขึ้นมา สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับว่าทำไม NVIDIA ถึงเป็นช็อกโกแลต ก็เพราะว่าพวกเขาครองตลาดชิปสำหรับการฝึกฝน AI ไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือเรียกว่าเป็นมาตรฐานทองคำของอุตสาหกรรมนี้เลยก็ได้นะฮะ เวลาที่ใครจะสร้างโมเดล AI ที่ทรงพลังมากๆเนี่ย ชื่อแรกที่ทุกคนนึกถึงก็คือ NVIDIA นี่แหละครับ ทีนี้มาถึงส่วนผสมที่ สอง ของเรากันบ้าง นั่นก็คือเนยถั่วซึ่งก็คือบริษัท Broadcom ครับ อันนี้จะไม่ใช่ส่วนผสมสำเร็จรูปที่หาซื้อได้ทั่วไปนะ แต่เป็นส่วนผสมที่ถูกปรุงขึ้นมาเป็นพิเศษ สั่งทำขึ้นมาเพื่องานเฉพาะทางเลย นั่นก็คือการทำให้ AI ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในขั้นตอน inference ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ สไลด์นี้สรุปกลยุทธ์ทั้งหมดให้เห็นภาพชัดๆ เลย ด้านหนึ่งคือ NVIDIA ที่เปรียบเหมือนช็อกโกแลตที่ทรงพลังและใช้ได้หลากหลาย เหมาะสุดๆ กับการฝึกฝน ส่วนอีกด้านคือ Broadcom ที่เป็นเหมือนเนยถั่วที่ออกแบบมาเพื่องานอนุมานโดยเฉพาะ เน้นเรื่องประสิทธิภาพและราคาที่ถูกกว่า คือต้องมีทั้งสองอย่างนี้รวมกันถึงจะสมบูรณ์แบบครับ แล้วคำถามคือทำไมชิปที่ออกแบบมาโดยเฉพาะมันถึงสำคัญขนาดนั้นคำตอบมันซ่อนอยู่ในเทคนิคที่ฉลาดมาก ๆ ที่เรียกว่า sparsity ครับ ซึ่งเป็นแนวคิดที่กำลังจะเปลี่ยนวิธีการทำงานของ AI ไปเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามนะครับ โมเดล AI สมัยก่อนเนี่ย เวลาเราถามอะไรไป มันต้องเปิดใช้งานเครือข่ายประสาทเทียมของมัน หรือสมองของมันเนี่ยถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อหาคำตอบ แต่โมเดลใหม่ๆ ที่มี sparsity สูงๆ เนี่ย มันจะเปิดใช้งานแค่ส่วนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ ซึ่งอาจจะน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป โห การเปลี่ยนแปลงแค่นี้มันช่วยประหยัดพลังงานและค่าใช้จ่ายได้มหาศาลเลยนะครับ และนี่แหละคือจุดที่ชิปที่ออกแบบมาโดยเฉพาะอย่างของ Broadcom จะเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ พอมาถึงจุดนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วว่า เรื่องนี้มันใหญ่กว่าแค่การเลือกชิปแล้วล่ะครับ เป้าหมายที่แท้จริงของ OpenAI คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดมหึมา หรือที่เราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์สำหรับ AI ทั้งระบบเลย แล้วสเกลของมันใหญ่ขนาดไหน แค่ข้อตกลงกับ Broadcom เพียงอย่างเดียวนะครับ มีเป้าหมายที่จะติดตั้งระบบ AI ที่ต้องใช้พลังงานสูงถึง สิบ กิกะวัตต์ ภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมาก ๆ ครับ แล้วพลังงานมหาศาลขนาดนั้นน่ะต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่กันคำตอบคืออาจจะสูงถึงเกือบ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ใช่ครับ ล้านล้านดอลลาร์นี่คือตัวเลขที่สะท้อนให้เห็นถึงความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ และเพื่อให้เห็นภาพชัดที่สุดนะฮะ พลังงานในระดับ สิบ กิกะวัตต์เนี่ย มันเทียบเท่ากับการใช้ไฟฟ้าของเมืองใหญ่อย่างมหานครนิวยอร์กถึง สอง เมืองรวมกัน ใช่แล้วครับ ไม่ใช่เมืองเดียวนะ สอง เมืองเลย นี่คือสเกลที่มันใหญ่จนน่าทึ่งมากจริง ๆ แน่นอนครับว่าในสนามที่ใหญ่ขนาดนี้ OpenAI ไม่ได้เป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวแน่นอน การแข่งขันเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับอนาคตของ เอ ไอ เนี่ย ต้องบอกว่าดุเดือดมากแล้วครับ ลองดูตารางนี้สิครับ จะเห็นว่าคู่แข่งอย่าง เอ็กซ์ เอ ไอ ของ Elon Musk หรือ Meta ของ Mark Zuckerberg ต่างก็กำลังทุ่มเทสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของตัวเอง ด้วยสเกลระดับกิกะวัตต์กันทั้งนั้นเลย นี่คือการแข่งขันทางอุตสาหกรรมครั้งยิ่งใหญ่แห่งยุคสมัยอย่างแท้จริงครับ ซึ่งแซม ออลแมนเองก็เคยสรุปภาพรวมของสถานการณ์นี้ไว้อย่างคมคายเลยนะครับว่า การสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ เนี่ยมันเปรียบเสมือนโครงการทางอุตสาหกรรมร่วมกันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยทีเดียว แต่สิ่งที่น่าคิดตามมาก ๆ และเป็นบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดของเรื่องนี้ก็คือคำพูดนี้ของเขาครับ ที่บอกว่าแม้ข้อตกลงและโครงการทั้งหมดที่เราคุยกันมาจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม มันก็ยังเป็นแค่เศษเสี้ยว เมื่อเทียบกับเป้าหมายที่แท้จริงที่วงการ เอ ไอ ต้องไปให้ถึง ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามต่อนะครับว่า แล้วอนาคตที่มันใหญ่กว่านี้มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ที่กำลังเกิดขึ้น ระหว่างโลกของ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ กับใจกลางอุตสาหกรรมพลังงานเลยนะครับ เมื่อศูนย์ข้อมูลขนาดยักษ์เนี่ยกำลังถูกสร้างขึ้นในดินแดนแห่งการขุดเจาะน้ำมันและก๊าซ แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องนั้น อยากจะชวนคิดกับคำถามสำคัญข้อนี้กันก่อนครับ ในสมรภูมิ เอ ไอ ที่กำลังแข่งกันดุเดือดสุดๆ ตอนนี้เนี่ย คิดว่าอะไรคือทรัพยากรที่หายากแล้วก็เป็นที่ต้องการมากที่สุด คำตอบที่ได้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดกันไว้นะครับ เอาละครับ เพื่อที่จะหาคำตอบนั้นเนี่ย เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือการแข่งขันที่ดุเดือดด้านพลังการประมวลผลของ เอ ไอ ซึ่งบอกเลยว่าความต้องการมันสูงลิ่วในระดับล้านล้านดอลลาร์เลยทีเดียว และคำตอบของคำถามเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่ใช่ชิปหรือข้อมูลนะครับ แต่สิ่งที่ขาดแคลนจริง ๆ เลยก็คือการเข้าถึงพลังการประมวลผลหรือ computing power นี่แหละครับ คือหัวใจและเป็นข้อจำกัดที่แท้จริงของการพัฒนา เอ ไอ ในยุคนี้เลย แล้วขนาดของความต้องการเนี่ยก็คือมันใหญ่โตมหาศาลจริง ๆ ครับ มีคำพูดที่สะท้อนภาพได้ดีมากเลยว่า Open เอ ไอ และบริษัทอื่น ๆกำลังทุ่มเงินหลายล้านล้านดอลลาร์ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเพื่อให้แน่ใจว่าความสามารถในการประมวลผลจะขยายตัวเพิ่มขึ้น โห เป็นเม็ดเงินที่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าพวกเขามุ่งมั่นที่จะทลายขีดจำกัดนี้ให้ได้จริง ๆ การไล่ล่าพลังประมวลผลแบบมหาศาลนี้เองก็นำเราไปสู่ปัญหาคอขวดที่ใหญ่ขึ้นไปอีกขั้น นั่นก็คือพลังงานครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมโครงข่ายไฟฟ้าเดิมของสหรัฐอเมริกาถึงตามความต้องการที่มันพุ่งทะยานขนาดนี้ไม่ทัน ใช่แล้วครับ คอขวดที่ใหญ่ที่สุดก็คือพลังงานนั่นเอง เพราะว่าพลังการประมวลผลที่ดูเหมือนจะไร้ขีดจำกัดเนี่ย มันก็ต้องการพลังงานไฟฟ้าที่ไร้ขีดจำกัดมาหล่อเลี้ยงเหมือนกัน ปัญหาของโครงข่ายไฟฟ้าที่มีอยู่เดิมก็คือ มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการเติบโตแบบก้าวกระโดดของ เอ ไอ นะสิครับทำให้ศูนย์ข้อมูลยุคใหม่เนี่ยไม่สามารถจะไปพึ่งพาระบบเดิมได้อีกต่อไปแล้ว ดังนั้นกลยุทธ์ใหม่ที่น่าทึ่งมากๆก็เลยเกิดขึ้น นั่นก็คือ ถ้าพึ่งระบบเดิมไม่ได้ ก็หาทางเลี่ยงมันไปซะเลย ซึ่งก็นำเรามาสู่ทางออกที่น่าทึ่งและไม่ธรรมดาเลยครับ เป็นทางออกมาจากดินแดนที่เรียกว่า fracking country หรือแหล่งขุดเจาะน้ำมันและก๊าซด้วยเทคนิค fracking ซึ่งก็คือการอัดของเหลวแรงดันสูงลงไปใต้ดินเพื่อให้ชั้นหินมันแตกออกแล้วก็ปล่อยก๊าซออกมานะครับ เป็นการแก้ปัญหาด้วยการเลี่ยงใช้โครงข่ายไฟฟ้าโดยสิ้นเชิงไปเลย งั้นขอแนะนำให้รู้จักกับ Project Horizon ครับ นี่คือโครงการศูนย์ข้อมูลขนาดมหึมาแห่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นใจกลางแอ่งเพอร์เมียนของรัฐเท็กซัสเลย ซึ่งเป็นสถานที่ที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยนะครับสำหรับโครงการเทคโนโลยีล้ำๆแบบนี้ เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ แอ่งเพอร์เมียนเนี่ยคือศูนย์กลางของอุตสาหกรรมขุดเจาะในสหรัฐเลย หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ ดินแดนแห่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเลยทีเดียว ซึ่งเป็นภาพที่ดูจะขัดแย้งกับศูนย์ข้อมูลแห่งอนาคตแบบสุดๆ ไปเลย แล้วกลยุทธ์ของพวกเขาคืออะไร บอกเลยว่ามันเรียบง่าย แต่ทรงพลังมากครับ หนึ่ง. สร้างศูนย์ข้อมูลติดกับแหล่งก๊าซธรรมชาติไปเลย สอง. ผลิตไฟฟ้าใช้เองตรงนั้นแหละ และ สาม. ดำเนินงานอย่างอิสระ โดยไม่ต้องไปง้อโครงข่ายไฟฟ้าของประเทศที่กำลังรับภาระหนักอยู่ นี่คือจุดเปลี่ยนที่น่าจับตามองมากๆครับ แล้วโครงการนี้จะสร้างพลังงานได้มากขนาดไหน คำตอบก็คือ สอง กิกะวัตต์ครับ สอง กิกะวัตต์ อาจจะฟังดูเป็นแค่ตัวเลขนะครับ แต่เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น พลังงานจำนวนนี้เนี่ยเทียบเข้ากับกำลังการผลิตไฟฟ้าของเขื่อนฮูเวอร์ทั้งเขื่อนเลยทีเดียว โอ้โห เป็นสเกลที่ใหญ่มากจนน่าทึ่งจริง ๆ แล้วคำพูดนี้ก็ช่วยวาดภาพของสถานที่ตั้งโครงการได้ดีมากเลยครับ เท็กซัสตะวันตกเต็มไปด้วยพุ่มไม้แห้ง โครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำมันและก๊าซที่ไม่ได้ใช้งาน และฟาร์มปศุสัตว์ เป็นภาพที่ตัดกันอย่างรุนแรงเลยนะครับ ระหว่างสุดยอดเทคโนโลยี เอ ไอ กับสภาพแวดล้อมแบบดั้งเดิม เรื่องราวทั้งหมดนี้ตั้งแต่การสร้างชิปใหม่ล้วนชี้ให้เห็นถึงพลังที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งของเทคโนโลยี ซึ่งนำเรากลับมาสู่คำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้จากการสำรวจศูนย์ข้อมูลในเท็กซัส ในขณะที่ เอ ไอ ทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆ อนาคตของมันจะถูกผูกติดอยู่กับเชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างเลี่ยงไม่ได้ หรือไม่ นี่คือคำถามใหญ่ที่เราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ